ยายผันตาบอดตั้งแต่อายุประมาณ 8-9 ขวบ เนื่องจากตาติดเชื้อ ด้วยความยากจนจึงปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รักษา ตาทั้งสองข้างจึงบอดสนิทตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ตอนวัยรุ่นเคยเครียดมากจนอยากจะฆ่าตัวตาย ปัจจุบันยายผันอายุ 79 ปีแล้ว ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง สามีก็มาด่วนจากไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ลูกๆก็แยกย้ายไปทำงานในเมืองกันหมด นานๆครั้งจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง
จิบตาแดง ไปตาแดงมาเศร้าแล้วก็เป็นเศร้าแล้วก็เป็นเรื่อยๆก็เลยน้ำตาไหลซะแล้วบัดนี้เลยเป็นตาแฉะไปซะแล้วบัดตาเปียหนังตานี่เพิ่นมาปกคือจังซี่ บัดนี้หมอแพทย์เพิ่นเลย ไปหา เพิ่นเลยมาปาดหนังตานี่ออก แล้วหยิบขึ้นไม้ได้นี่ จังมื่นได้จังซี่
ทุกวันนี้มองเห็นไหมครับ
เห็นก็เห็นพอลางๆนี่แหละ
เวลาว่าง ยายก็จะเอาเรี่ยวแรงที่พอเหลืออยู่ เดินเก็บนุ่นที่ตกจากต้นไว้ยัดใส่หมอน ใส่ที่นอน เสมือนเป็นกิจกรรมแก้เหงา ฆ่าเวลาไปวันๆ อาหารแต่ละมื้อก็ได้เพื่อนบ้านใกล้ชิดสนิทกัน คอยเอาข้าวปลาอาหารมาแบ่งปันกันเสมอ อีกทั้งยังคอยช่วยเหลือยายผัน พาไปอาบน้ำอยู่เป็นประจำทุกวันโดยไม่คิดรังเกียจเลยแม้แต่น้อย จะเข้าห้องน้ำแต่ละทีก็แสนไกล ยายผันต้องค่อยๆเดินคลำทางไปจึงจะถึง
คุณแม่ผันนี้เป็นคนเดียวที่ มีสภาพทางพิการนี้ คือตานี้ถึงขั้นบอดเกือบสนิทลำบากคือไม่มีผู้ดูแล มีลูกหลานก็จริงแต่ว่าไปทำงานที่อื่นหมดคือปล่อยให้แม่อยู่ ลำพังเป็นมาหลายปี
ทุกวันนี้ยายผันใช้ชีวิตอยู่ในโลกมืดมิดเพียงลำพัง แสนเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย เพียงเฝ้ารอวันลูกๆกลับมาเยี่ยมเยียนบ้าง ให้แม่ได้อุ่นใจ เพียงเท่านี้ช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของยายผันก็มีความสุขมากแล้ว บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค 3,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับยายผันต่อไป